ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องถอนเลยผมแก่เป็นครับนะครับท่านประธานขอให้ถอนคลิปเมื่อสักครู่เพราะได้กระทำสิ่งที่ครับ
ตัวจริงเลยให้สภาให้รัฐสภาเห็นชอบครับตามหน้าที่ที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญครับเพราะถ้าเกิดเสนอยติมันต้องอยู่ในข้อบังคับข้อที่สามสิบสองดิครับท่าน
ครับครับไม่เป็นไรครับอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน
ท่านท่าน ท่านสมชัยอ่านข้อบังคับข้อที่สามสิบสอง
ก็
มันมีหนึ่งร้อยสามสิบหกอยู่ตรงไหนมันไม่มี
คุณคุณ นะคุณคุณ
แล้วจะบอกว่าเป็นการเสนอยติได้ยังไงมันไม่ใช่ยติผมยืนยันอย่างนี้ฮะ
เดี๋ยวคุณ ครับคุณ
เป็นข้อพิจารณานะครับที่
คุณวิโรจน์ฟังประธานนิดนิดเดียวครับ
รัฐธรรมนูญกำหนดนะครับให้เป็นหน้าที่ของสองสภาในการพิจารณาเห็นชอบนายกรัฐมนตรี
ผม ท่านประธานครับ ท่านประธานครับที่ประชุมรับฟังความคิดเห็นของคุณวิโรจน์แล้วแต่มีสวัสดิการไปก่อนครับ
ท่านประธานครับท่านประธานวินิจฉัยโดยชอบนะครับก็
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องถอนเลยผมแก่เป็นครับนะครับท่านประธานขอให้ถอนคลิปเมื่อสักครู่เพราะได้กระทำสิ่งที่
ตัวจริงเลยแม้ว่าจะคาดหน้ากากผมก็เห็นว่าเป็นตัวจริง
ครับ ครูครูแต่แต่ แต่
ถอนได้ครับท่านท่านถอนคำพูดที่ท่านพูดไว้ตอนวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนได้ และตรงไหนจะฟังดูกันไหมครับท่านท่านท่านสมาชิกทุกท่านผมขออนุญาต
ครับคุณคุณวิโรจน์ครับขอความกรุณาเป็นอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าคลิปเมื่อกี้คุณก็ให้ทีละคน
อย่าเล่นเป็นเด็กครับคุณ
อ่ะอย่าง
ขอขอให้
วิโรจน์ครับ
นั้นได้ครับ
คุณสมชายพูดให้จบก่อนแล้วก็ของ
โตแล้วครับโตแล้ว โตแล้วนะครับ
วิโรจน์จะประท้วงก็ต่อพาดพิงถึงก็ได้
โตสักทีเถอะ
ท่านประธานครับ ให้หยุดนะครับแบบนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสมชาย
อย่าเป็นผู้ใหญ่ที่กลายเป็นเด็กครับ
โตโตสักทีครับคุณวิโรจน์ขอโทษทีครับท่านประธานผมขอถอนคำพูดนะแต่ว่า
แก่ให้เป็นสักทีเถอะครับ
ขอขออนุญาตให้ท่านประธานได้วินิจฉัย
แก่ให้เป็นด้วยฮะแก่ให้เป็นด้วยอย่าแก่กะโหลกกะลาครับท่าน
นะครับ
ครับครับ
อันนี้ต้องถอนคำพูดแล้วครับท่านประธาน
ต่อครับคุณสมชายต่อแล้ว
อย่างนั้นก็ท่านก็ต้องถอนก่อนครับ
ท่านประธานขออนุญาต
ก็ท่านบอกว่าท่านถอนวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผมก็ถอน แล้วมีท่านบอกว่าท่านท่านบอกว่าท่านบอกว่าให้ผมโตให้เป็นผมก็ได้สวนท่านว่าท่านก็ต้องแก่ให้เป็นเหมือนกัน ถ้าท่านก็ถอนผมก็ถอนก็โอเค
ผมผมแก่เป็นไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องถอนเลยผมแก่เป็นครับ
ถอนต่อถอนไหมครับ